สวัสดีครับบ่าวเกศนกเขาใหญ่ครับผม แนะนำนะครับ นกไปฝึกนะครับ อายุกรงนะได้เลยครับ ตัวนี้เป็นสองกุกหอยทั้งคู่นะครับ นกอยู่นี่ตัวนี้มีอ่างอ่างนะครับ สองคำนะครับ หนึ่งถึงสองคำนะครับ บางยกกะครับ จะมีอ่างคำหนึ่งครับ บางยกก็ได้ยินเป็นสองครับ ตัวนี้อายุกง ปีใหม่นะครับ ค่อยเสียพ่อพ่อได้ขวบเพิ่นแต่ว่าใจเพิ่นดีนะครับ ตัวนี้เป็นนกลูกนะครับ สายต่อพ่อแม่ป้านะครับ พ่อคาร่มครับ คู่นี้นะครับ อาจารย์ท่านใดสนใจนะครับ สองเท่านะครับ รวมส่งครับผม ติดต่อสอบถามได้เนาะครับเนาะ ครับบ่าวเกศ สวัสดีครับ